ณ ว่าสิบคัน ผมเข้ามาเช็คไอ้นี่ก่อน set setup ภาพ ผมลองนั่นลองนี่ไปเรื่อย <laughs> เอาที่ภาพมันออกมาดีแล้วก็แบบได้เฟรมเยอะแล้วก็ ประหยัดไฟกินไฟน้อยอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ น่าน่าจะแบบ มาในจุดถึงจุดนั้นแล้ว ผมผมเล่นอ่าภาพ สองเค ได้ไง ก็เลย ไม่ค่อยกินแรงไอ้นี่เท่าไหร่ไม่ค่อยกินแรง การ์ดจอ เนี่ยข้างบนผมก็ตั้งอย่างเงี้ย Resolution สอง เค VSync ก็ enable ไว้ ส่วน Frame Rate ผมว่า ให้ให้มันซัดเต็มที่ของมันไปเลย แล้วเดี๋ยว VSync มันกดลงมาเท่ากับ Hertz ของจอเอง ซึ่งจอผม Hertz จอทีวีไง Hertz มัน ร้อยยี่สิบเนี่ยมันมันก็กดลงมา ร้อยยี่สิบ ถ้าเปิด แบบ เอ้ยถ้าปิด VSync มันจะได้แบบขึ้นไปนู่นนะเกือบสองร้อยอ่ะ แถวแถวสองร้อยอ่ะปิ่มปิ่มสองร้อย แต่ผมก็ดันเอาไว้ มันเป็นการประหยัดไฟ อีกวิธีหนึ่ง แล้วข้างล่างนี่ผม ก็เนี่ยตั้งตามนี้ฮะ resolution scale ร้อยหนึ่ง ส่วนมากจะเป็นแบบ epic high epic high อะไรพวกนี้หมดเลยนะ แบบ พวกอันอันไหนที่ที่มัน เปิดเปิด high แล้วมันผมไม่ถูกใจอ่ะผมก็ดันไป epic คือแรกเริ่มเลยอะผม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 จะเลือกไอ้นี่ ผมจะเลือกโปรไฟล์ Epic เอาไว้ที่ที่ ที่เกมมันทำมาให้เนี่ยเลือกเป็น Epic ไว้ แล้วผมก็มา มาดูว่าตรงไหนไม่ต้อง Epic ก็ได้อะไรเงี้ยก็ลดลงมา High ถ้า High แล้วจะแบบ มันเออ High แล้วมันก็ก็ก็ยังแบบดูล้นๆอะไรเงี้ยผมก็ลดลงไป Medium ก็คือเอาเอาเอาที่ พอดีเราอะ <laughs> เราชอบแค่ไหนก็แค่นั้นแหละ คืออันไหนที่มันเกินไปใช่ป่ะแบบมองไม่เห็นน่ะ แบบมีเยอะแล้วมองไม่เห็นผมก็ลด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 ลงมา อันไหนที่แบบ ที่มันต่ำแล้วแบบเฮ้ยแม่งไม่ไหวว่ะผมค่อยขยับขึ้น นี่ก็ก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้ Shadow Distance ก็ High ปกติ อ๋อ View Distance ผมเป็น Epic ทำผิด แล้วก็มา Shadow Distance High Contact Shadow Disable เพราะว่า Disable ไปเพราะว่ามันมองไม่เห็น <laughs> ก็ไม่ต้องมี Anti Alias แค่นี้ ก็ High เยอะไปผมก็มองไม่เห็น ผมก็ลดลงมา จะลดลงอีกก็ยังไง หรือหรือว่ามันจะมีจุดไหนไอ้จุดที่มันเป็นแบบ เส้นเล็กๆอ่ะเส้นเฉียงเฉียงอะไรอย่างเงี้ยเออมันมันมันจะมองเห็น เออผมว่าอ่ะเอาประมาณขนาดเนี้ย สบายใจ เอฟ เอส อาร์ ก็ไม่ได้เปิดนะครับ เอฟ เอส อาร์ เป็นตัวเหมือนเหมือน ค่ายเขียวเขาเรียกว่าอะไรนะ ดี แอล เอส เอส อ่าผมผมใช้การ์ดจอ เอ เอ็ม ดี ไงแล้ว เอฟ เอส อาร์ ก็ Disable ไม่ต้องมายุ่ง <laughs> เอาภาพดิบออกมา พวกเอฟเฟกอะไรพวกนี้เนี่ยก็เป็น High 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 Mirror Quality นี่เปิด High ไม่ได้ ถ้าถ้าเปิดแค่ High นะ พอมองกระจกหลังปุ๊บ รถคันหลังที่วิ่งตามมาจะไม่มีกระจกหน้า <laughs> มันจะโบ ก็เลยก็เลยต้องเปิดเป็น Epic View Distance ใน Mirror นี่ก็คือ การที่เรามองเห็นในกระจกหลังไปไกลเท่าไหร่ก็คือไกลสองร้อยห้าสิบเมตร ไกลๆไปเลยมันยุบยิบอ่ะจริงอะเปิดไปเถอะเปิดไปเยอะๆเลยในในความคิดผมนะเพราะว่า ยิ่งไกลไอรายละเอียดในนั้นมันก็ยิ่งเล็กกันนิดเดียว ไม่ไม่คิดว่ามันจะมีผลอะไรกับ กับพวก frame rate หรือมันมันจะกินแรงไอ้การ์ดจอมากขึ้น ผมก็เลยเปิดแม่งมันสุด มันสุดที่สองร้อยห้าสิบเมตร ใครที่เปิดน้อยนะลองดูดิ <laughs> พอมันเลยไปนิดเดียวเลยเลยเลยหลังเราไปนิดเดียวมันกลายเป็นแบบไม่มี detail อะไรแล้ว โอ้โหเปิดสุด เฟรมในกระจกหลัง ผมก็ให้แค่หกสิบเพราะว่าเราก็มองเรามองไม่บ่อยไง มองก็มองแวบเดียว วิหนึ่งสองวิอะไรเงี้ย แต่ผมเคยตั้งสามสิบแล้วคือมันมันต่างจาก จากภาพเกมที่เราเล่นภาพเกมที่เราเล่นมันร้อยยี่สิบไง พอมองกระจกปุ๊บมันกลายเป็นสามสิบเฟรมอย่างเงี้ยมันมันมันอึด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  <laughs> มันก็รู้สึกแบบเฮ้ยมัน ภาพมันโดดไปหน่อยเฟรมมันโดดไปหน่อยผมก็เลยตั้งให้หกสิบ Mirror Resolution นี่ผมก็ลดจากสูงสุดลงมาแค่แค่มิดอ่า ถึงไหนแล้วล่ะ ถึงนี่ถึงนี่ Mirror Resolution ก็แค่มิด คือต่ำกว่านี้ไม่ มองแลไม่แลดูไม่งามแล้ว <laughs> อันนี้ opponent visibility ก็คือไอ้นี่จำนวน จำนวนรถที่เข้า อยู่บนสนามทั้งหมด มันผมก็เปิด all เลยมันมันก็เห็นทั้งหมด คุณวัดสวัสดีครับ ตีกันแน่นอนคุณชาญ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหาป๊อปคอร์นก่อน <laughs> นี่เหมือนเหมือนว่าเขาไป restart เปิดเปิดห้องเปิดสนามใหม่แล้วนะ อันนี้เมื่อกี้ผมหลุดจากเซิร์ฟเวอร์แล้ว อันนี้เป็น วี อาร์ ผมไม่มีก็เลยไม่ได้ตั้งอะไร Material Quality อันนี้ ถ้าให้ตาม ตามคำนี้คำแปลออกมาก็คงเป็นเป็นแบบ พื้นผิววัสดุ คุณภาพของวัสดุอะไรเงี้ย แต่ผมก็ลองลองเปิดไปที่สูงสุด ก็เฉยๆ ไม่มีความต่าง ผมก็เลยลดลงมาเลย มันอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้มองไม่เห็น <laughs> ผมก็ดูเอ๊ะมันมันก็ปกติดูภาพแล้วมันก็ปกติ เออ ผมว่านะ อยู่อยู่ต่ำๆไปแล้วไม่ไม่ต้องมาอะไรมากอะ <laughs> อยู่ต่ำๆไป Temporal Sampling รู้สึกมันจะเป็น มันมันใช้คู่กับไอ้นี่ข้างบนกับ เอฟ เอส อาร์ ครับ อืมซึ่งซึ่ง เอฟ เอส อาร์ ผมไม่ได้เปิด ผมผมก็ disable ไอ้นี่ไปด้วย Bloom Quality มันเป็นเกี่ยวกับอะไรไม่รู้อะเกี่ยวกับแสงเกี่ยวกับไฮไลท์ อะไรนี่แหละ อืมไม่เข้าใจเหมือนกัน น่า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 จะเป็น detail ของแสงอาจจะแบบว่า อ่า อย่างเช่นพระอาทิตย์ส่องผ่านเมฆมา ถ้าเกิดเราเปิดเราเปิดไว้ต่ำมันอาจจะเห็นพระอาทิตย์อะเป็นดวงแบบขอบคมๆก็ได้ คือคมไม่ไม่ถึงกับคมปี๊ดอะอาจจะเป็นขอบเห็นเป็นขอบชัดๆแต่พอเปิดไอ้ bloom เนี่ยเป็นสูงสุดอะมันก็เป็น เป็นดวงอาทิตย์แบบเป็นฝ้าๆแสงแบบ ไม่ไม่ขึ้นเป็นขอบคือเป็นเป็นเป็นฝ้าๆแสง นวลๆอ่ะเขาเรียกอะไรวะ เฟดมันแบบเนียนมากอ่ะ <laughs> คือมันไม่เป็นวงวงอ่ะเออมันเป็นฝ้าแสงแบบฟุ้งๆอ่ะอืม อันนี้รู้สึกจะเป็นฝุ่นพวกฝุ่น ผมก็เปิดเยอะไว้ที่จริงอยากเปิดไฮ เอ้ยสุดแล้วนี่เออเปิดไฮแล้ว ไอ้ตรงนี้ไม่รู้อ่ะไอ้หลอดเนี่ยย่อมาจากอะไรก็ไม่รู้ แอล โอ ดี ขอผ่าน แต่นี้อันนี้มันเป็นไอ้นี่ detail ของ detail ของรถ ผมเคยเปิดต่ำแบบลองนะ เปิดต่ำแบบ ต่ำๆอ่ะยี่สิบมั้ง เออ ยี่สิบอ่ะ พอรถมันวิ่งไปไกลๆสัก ห่างจากเรา ร้อยร้อยเมตร ถึงหรือเปล่าไม่รู้ <laughs> ในระยะเนี้ยในรัศมีเนี้ยแถวแถวเนี้ยแหละ ห้าสิบเมตรร้อยเมตรอะไรเงี้ยกระจกมองกระจกแผ่นหลังทั้งทั้งแผ่นน่ะมันหายไปเว้ยกับรถบางคันน่ะเออผมก็เลยมาเปิดให้มันเยอะขึ้น S-Log นี้ก็ไม่รู้ Advanced Sharpen อันนี้ก็น่าจะเป็น ทำให้ภาพคมขึ้นแต่ผมไม่ผมไม่ชอบ <laughs> ผมก็เลย disable ไปเลย Motion Blur นี่ก็ disable ไปเลย มีหรือไม่มีก็ ในสายตาของผมคือมันไม่ต่าง มันจะต่างตอนในเนี้ยถ้าเราเปิดเอาไว้ใช่ไหมไอ้ motion blur เนี้ย เวลาเราเรามองแบบมุม สมมติ มุมอะไรวะ มุมคอปเตอร์อ่ะ เออ helicam ในในเกมนี้เรียก helicam มุมแบบมุมสูงจากคอปเตอร์อะ รถวิ่งอ่ะวืดมันจะมีแบบ เป็น ภาพยุ่ยๆฟุ้งๆเบลอๆอยู่ตรงแบบตรงหัวตรงหัวรถท้ายรถอ่ะเออซึ่งซึ่งผมไม่ชอบ ผมก็เลยปิดเลย saturation นี่เป็นความสดของภาพฮะ ร้อยหนึ่งผมรู้สึกมันซีดไปนิดนึง ก็เลยแบบอ่าตั้งเลขสวยๆ ตอนแรกจะตั้งสักแบบร้อยสิบห้าร้อยสิบอะไรเงี้ยว่าอ้าวเนี่ยแล้วมันก็ใช้ได้ไงที่ ที่เลขสวยแล้วก็เราก็ไม่ต้องจำเยอะด้วยเผื่อว่าวันไหนมันมันแบบมันเพี้ยนไปแล้วอะไรเงี้ยเราจะได้อ๋อเราตั้งหนึ่งหนึ่งหนึ่งจำง่ายดิ white balance ก็จะเป็น อ่าถ้าเขาเป็นคนคนถ่ายรูปจะรู้มันคือ อ่า เขาเรียกอะไรนะ อุณหภูมิอุณหภูมิ ไม่ใช่ ความขาวที่เป็นขาวอ่ะ <laughs> white balance คือไม่เอียงไปทางเหลือง warm ก็เหลืองใช่ป่ะ warmer ยิ่งเหลืองเข้าไปอีก colder ก็ก็ฟ้าฟ้าอมไปทางฟ้า neutral นี่นี่ก็จะเป็นขาวขาวก็เป็นขาวไปเลย เหมือนแบบแสงหลอดไฟอ่ะเออที่ที่เขาเขาจะมีแบบ white warm white cool white อะไรพวกเนี้ยอ่ามันนั่นอย่างนั้นเลย sharpness คมนี่ มัน default มันมาแปดสิบนะ <laughs> แล้วดูดิมันสูงสุดสามร้อย ซึ่งผมไม่ชอบอะไรคมๆแบบนั้น มันดูปลอมเออ ผมก็เลยทำเป็นศูนย์ไปเลย Camera Dirt Effect นี่มันจะเป็นแบบว่าตอนกลางคืนน่ะจะมองเห็นชัด มันจะเป็นกล้องกล้องกล้องที่ใช้ถ่ายทอดสดอะถ้าเราออกมาดูมุมมุมมองนอกรถอะ ผมสมมุติว่าเราเป็นตากล้อง เออ มันคือสิ่งสกปรกที่ติดอยู่หน้าเลนส์ Image Contrast นี่ก็คือค่าความต่างความเข้มกับความสว่าง นี่เป็น default เลย ไอ้ Exposure Gain นี่ก็คือความสว่างด้านความสว่างอย่างเดียว Tone Mapping นี่ก็คือมันเหมือนมันเหมือนภาพที่ ถ้าเป็นพวกวิดีโอเขาเหมือนปรับสีอ่ะเออเหมือนการปรับสีแบบอัน tone mapping คืออันนี้มันมันจะแบบอธิบายคงลึก <laughs> มันมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับสีแล้วกันเป็นเป็นแบบว่าอืมอย่างเช่นอย่างเช่น จอที่ไม่เป็น เอช ดี อาร์ แล้วไปเปิดภาพเป็น เอช ดี อาร์ สีมันก็จะแบบแปลกๆแป่งๆเพี้ยนๆอ่าไอ้ tone mapping เนี่ยแหละ มันจะเข้าไปจัดการให้ว่าไอ้ภาพที่มาเป็น เอช ดี อาร์ มาฉายบนจอที่ไม่ เอช ดี อาร์ ให้ให้มันมีให้มีให้มันมีความแบบว่า มีสีที่เหมือนต้นฉบับที่เขาส่งมา มากที่สุด มันจะไม่ดูแบบเป็นเทาๆ แป้งๆ สีประหลาดประหลาดเหมือนเหมือนแบบจอสีเพี้ยนอะไรอย่างเงี้ยฮะ นั่นแหละตรงนั้น ของผมก็จะเป็น